ชอบเป็นหวัดซื้อเครื่องพ่นยามา ถ้าไม่มียาก็ใช้น้ำเกลือ พ่นยาให้นะ วันนี้ซื้อเครื่องมาพ่นยา <laughs> วางเต็มเป็นกระเกะละกะ ตู้มันใหญ่ไปหน่อยควัน <laughs> เห็นกระจี๊ดเดียว เห็นควันกระจี๊ดเดียว อันน่ะมีตัวยา เดี๋ยวเราจะพ่นด้วยน้ำเกลืออีกหน่อยหนึ่ง อีก2ตัวกำลังรอกันอยู่ ไม่เป็นไรลูก ไม่ได้ขังไว้ รอแป๊บหนึ่ง อย่าโวยวายเลย รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยาหมดแล้ว ไม่ได้ขังนะลูก อยู่ไปก่อน เนี่ยมามีก็นั่งอยู่ด้วยเป็นเพื่อนเห็นไหม ยาออกกันบางๆ พอดีไม่ได้เปิดไฟไว้ตรงนี้ เดี๋ยวยาหมดแล้วก็เสร็จแล้วครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ ตัวแรกเลยโวยวายใหญ่เลย นี่มียาอยู่ตรงนี้ เห็นของยา อยู่ตรงนี้ลูก อยู่ตรงนี้อ่ะคิดกัน คิดกัน คิดกันนะคะ รออยู่ตรงนั้นแหละลูกเอ้ย โอ้โวยวาย <laughs> โวยวายใหญ่ มีควันเห็นควันละ พอดีว่าอันนี้ตู้มันใหญ่กว่าที่ของคุณหมอก็อาจจะนะ โอ้ เปิดไฟให้แล้วเห็นไหมไม่มืดละ ไม่มืดละ เดี๋ยว2ตัวนี้ก็ไปเหมือนกัน อากาศมันไม่ค่อยโอเค ทำให้หน่อยนะลูก เห็นไหมเห็นควันออกมาจากเบาๆ เห็นเบาๆควันออกมาแล้ว เอาพลาสติกปิด เอาซีลปิด แล้วก็เดี๋ยวพอเลิกใช้ก็เปิดออก บ้านก็รกหน่อย พอรื้อเสร็จก็ทำเลย เนี่ยเพิ่งมาก็ทำเลย เราก็ซื้อยามาเตรียมพร้อมเลย จริงๆเขาบอกว่าใช้น้ำเกลือแร่อย่างเดียว อย่าข่วนนะลูก ทะลุนะ แล้วก็ใช้อันนี้ เพราะว่าแล้วก็จะใช้น้ำเกลือ แล้วก็จะเอาประมาณหนึ่ง ใกล้เสร็จละ เริ่มโวยวายอีกละ เขาไม่เคยอยู่ในนี้คนเดียว แอะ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  ดีนะตรงนั้นเป็นกระจก <laughs> นึกว่าไม่ควรจะตรง เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ เราอยู่ด้วยกันนะคะ เรารักกันนะคะ เรารักกัน ใกล้หมดแล้วลูก ใกล้หมดละ ควันไม่มีละ ควันยังมีอยู่ อ่ะ ควรตรงนี้ ควรตรงนี้ อย่าไปกวนตรงนู้นนะ เดี๋ยวตรงนู้นมันมีพลาสติกออกหมด อันนี้เป็นกระจก อ่ะ แต่ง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  เดี๋ยวเสร็จแล้วลูก 20 นาที นั่งเฉยๆนี่บ้านเราไม่ได้บ้านคุณหมอซะหน่อย กลัว อากาศหายใจก็พอมีแหละ เพราะว่าตู้ไม่ได้มิดชิดตลอด รู้แล้วลูก รู้แล้ว นึกว่าถูกขังสิ นึกว่าถูกขัง ก็ไม่ขังหนูหรอกลูก เอ้ย เดี๋ยวก็ปล่อยแล้ว เดี๋ยวก็ปล่อยแล้ว โอ้โห ดูตัวโวยวาย ไอตัวโวยวาย จะเอ๋ ตอนนี้เป็นมิมี่แทนค่ะเพราะว่าเขางองแงก็รีบเอาเขาออกก่อน เหลืออีกนิดนึงให้มิมี่สูดดมของที่เหลือเพราะว่าอากาศไม่ค่อยดีปอดจะชื้นหมด อย่าไปทำตรงนั้นเดี๋ยวมันออก ตรงนั้นเป็นพลาสติกตรงนี้เป็นกระจกนี่ตรงนี้มาตรงนี้มิมี่จัง มิมี่ มิมี่ไม่งองแงดีจังเลย มิมี่เก่งมากเลยอ่ะ ทำไมเก่งอย่างนี้นะมิมี่จัง ฆ่าเชื้อโรคหน่อยนะลูกฆ่าเชื้อโรคนิดนึงนะ นั่งลงนอน sleeping เลยมิมี่เก่งค่ะ sleeping นะลูกเห็นไหมโอ้มิมี่รู้ภาษา ไม่เหมือนมารุจังไม่รู้ภาษามารุจังไม่ได้เลย <laughs> ตอนนี้เดินออกซ่ามารุจังซ่าแล้วมิมี่เขารู้เรื่องดี มันคือกรงไม่อยากให้กลัวกรงเดี๋ยวอีกหน่อยไม่เข้ากรงอยากรู้ว่าเขาทำอะไรตัวเองออกมาแล้วตัวเองออกมาแล้วก็เลยอยากรู้ว่าเขาทำอะไร ยามันยังไม่หมดนะลูกอย่างนี้ก็เลยเปิดเครื่องไปก่อนเครื่องนี้ใช้ได้ค่ะ โอเคเลยผ่านชิบิเข้าไปอยู่ด้วย <laughs> ของเหลือของเหลือ <laughs> ชิบิไม่ต้องมองหน้าของเหลือ เพราะมันจะหมดแล้ว ควันมันยังอยู่ เลยให้ไปอยู่สองคนสองตัวเลยใช้นิดเดียวพอสองตัว รักกันละตอนนี้รักกันละ สามีภรรยาไปอยู่ด้วยกันรักกันละ สำรวจ สำรวจสำรวจ จะได้ช่วยกันออก นะ ขนาดใช้น้ำนิดเดียวนะเนี่ย มันก็จะได้ล้างจมูกล้างปอด เนาะ อยู่เป็นเพื่อนกันนะ อยู่เป็นเพื่อนกันกับหมีโอ้มามีลืมเอายาทาแป้ตาให้เดี๋ยวตาแห้ง <laughs> ลืมไม่เป็นไรไปแป๊บเดียว มีเพื่อนแล้วมิมี่ไม่เหงาแล้วเริ่มหาเรื่องละเริ่มหาเรื่องวุ่นวายละ <laughs> เริ่มหาเรื่องวุ่นวายละ มันยังมีเยอะอยู่เลยอ่ะ สูดปะ แต่มามีลืมเอายาป้ายตาให้เดี๋ยวจะแสบตา เดี๋ยวจะแสบตาลืมไป แอะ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  อุ้ยอุ้ยเอาไปอยู่ใกล้กันก็ไม่ได้อย่าไปแกล้งกันสิ มิมี่นี่อารมณ์เสียได้ไง ฮะ ชิบีก็ไม่ยอมเข้าไปใกล้เครื่องไปนอนไปแนบอยู่นะ <laughs> อย่าเกลียดตู้นี้นะลูก <laughs> ตู้นี้เอาไว้ขังพวกหนูแหละอย่าเกลียดนะตู้นี้นะคะแล้วมันมีรูเราก็เลยใช้ซีล แปะไปก่อนเลยแล้วก็ใช้ได้สองกรณีไม่ต้องไปซื้อกล่องซื้ออะไรมาวุ่นวาย แล้วก็ใช้ได้ดีด้วยเพราะมันโปร่ง แต่อาจจะเปลืองยานิดนึงเนื่องจากว่ามันสูงแล้วมันใหญ่กว่าแต่ก็คิดว่าแมวไม่อึดอัดดี แล้วเวลาปล่อยออกไปเข้ามามันก็ง่ายขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวสักครู่ก็ใกล้เสร็จละ ที่สองเอาเข้าไปเยอะเลยทั้งหมด3ตัวเลย แต่ก็ยัง ไม่ค่อยจะร่วมมือกันเท่าไหร่ มิมี่อยู่ตรงโน้นหาเจอไหมมิมี่อยู่ไหนนี่ เอ๊ะมองหาใหญ่เลย มองหาใหญ่เลย วันนี้ยังไม่โวยวาย เพิ่งจะนาทีแรก เดี๋ยววันนี้จะตั้งกันไปเลยทีเดียวไม่ต้องไอ้นี่ละให้อยู่เป็นเพื่อนกันจะได้ไม่เหงาจะได้ไม่กลัว3ตัว จะได้ไม่กลัวเพราะเห็นปิดบ้านไว้ข้างหลังนั่นคือมิมี่มิมี่เขาเข้าใจมิมี่เขารู้เรื่องแล้วเนี่ยเขาแกล้งฟอร์มเขารู้แล้วไม่เป็นไร แต่ยังไม่มีระกรรมแมวพวกนี้ไม่เคยถูกขัง อาจจะยากนิดนึง จะอยู่ไม่นิ่ง ให้ขึ้นไปอยู่บนข้างบนก็ไม่มีใครขึ้นไป ก็อยู่กันไปก่อนอย่างนี้แหละค่ะ ความสูงของพวกนี้ <laughs> พื้นมันไม่เท่ากันเดี๋ยวจะวางไงดีจะขยับตู้กัน วันนี้ลากออกมาทางให้เห็นวิวก็เลย ลากออกมา ลมฟันลมอะไรก็เท่าไหร่หรอกนี่ที่ลมอยู่นี่ ยังดีหน่อยยังไม่ฉลาดพอที่จะไปแงะ พลาสติก อันนี้วันที่2ก็เลยยังไม่นี่ เห็นช่วงนี้ น้ำมูก กลัวปอดจะชื้นเพราะเปิดแอร์เยอะ ก็นานๆทำซะหน่อย ไม่ได้แล้วชิบิมันไม่ใช่ของเล่นไปไกลๆเลยไปไกลๆเลยไปไกลๆเลยแม่ เห็นอันนี้ปุ๊บมาอยู่ใกล้คนเดียว เดี๋ยวจะโดน ตอนนี้ก็ผัดกันขึ้นหน้าขึ้นหลังอะเนาะ ตัวหนึ่งก็มาตัวนี้ซนอีกแล้วตัวนี้ซนอีกแล้วอยู่ไม่เฉยยังอยู่ไม่เฉยยังไม่นิ่งพอ พอยัดเยียดกันอยู่3ตัว <laughs> เขาคงอึดอัดแล้วก็อากาศน่าจะพออ่ะเพราะว่า ปิดพลาสติกหมดเลย ให้สูดดมสักประเดี๋ยวนึง ตู้ฉันพัง <laughs> ขวนใหญ่ อยากออก ไอ้ยักษ์ใหญ่ตู้หมามีพังพอดี ดีนะขวนกระจก ไม่ขวนพลาสติก อยากออกเต็มที่แล้วอยากออกเต็มที่แล้ว เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวเสียดายยายังออกไม่ได้ลูก เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง ตัวที่นิ่งแล้วก็คือพ่อเธอเหลือแต่เธอกับแม่เธอยังขยับอยู่น่ะแอะมิมี่ไม่ได้นะ อยู่ในช่วงลมควัน <laughs> ลมควัน ลมควันยาเห็นยาไหมฮะมีฟิวฟิวนี่ จะให้อยู่สักหมดเดี๋ยวรออีกหน่อยนะคะเพราะว่ายารอบนี้คือใช้แค่1ตัวนะเนี่ยแต่พาเข้าไป3ตัวเลย ก็ถือว่าไม่ทิ้งยาเพราะยาจะอยู่ในช่อง ก็นานๆทำทีพอดีเรารู้ตัวยาบ้างแล้วเราก็ไปซื้อตัวนี้มาก็ราคาไม่แพง เอาอีกแล้วเล่นอีกแล้ว คงหงุดหงิดนะเมื่อไหร่จะปล่อยฉันสักที รออีกหน่อยนะลูก 2ตัวอยู่ด้วยกัน2คนผัวเมีย2ตัวครอบครัวมีมี่กับชิบิ ลายผ่อนคลาย2คนผัวเมีย <laughs> สองตัวมีมี่กับชิบิผ่อนคลายไม่ค่อยโวยวายแล้วผ่อนคลายมองใหญ่เลย สัก10 นาทีเนาะ มันใหญ่มันใหญ่ สนุกกับการขูดกระจกแล้วลูก เห็นไหมเห็นควันไหมเห็นควันไหม สักครู่นะลูกอยู่ไม่นาน ให้ชินค่อยๆทำทีละหน่อย เป็นแมวเรียบร้อยเลยเหรอ <laughs> เป็นแมวเรียบร้อย ชิบิโซนเดี๋ยวต้องเข้ามาใหม่นะ เอามาลุก่อนเดี๋ยวค่อยเอามาลุออก work กันเหรอ นี่ชิบิเริ่มซนอีกแล้วเอาอะไรแปะเสร็จมาจะเอามือออกเนี่ยฮะ มันเป็นพลาสติกแค่ซีลไว้นะลูกแป๊บเดียวเดี๋ยวให้อยู่แป๊บเดียว นี่ไม่ถึง5 นาทีเลย เจ้าชิบิตัวแสบ <laughs> ลูกชายทำนี้พ่ออยากจะมาช่วยลูกเหรอโอ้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  อยากมาช่วยลูกมิมี่อ่ะอยู่ข้างในมิมี่บอกอยากมาใกล้รัศมีฉันนะ area ฉันไม่ได้นะมิมี่อยากออกแต่ติดไอ้2ตัวยักษ์ นี่ฉันทำไอ้นี่ปิดไว้เฉยๆเธออย่าฉลาดเกินไปอย่านะ ชิบินี่เอาอีกแล้วเดี๋ยวเอาออกไปเลยข้างนอกไม่เอาแล้ว อ้าว2ตัวหน้างอเลย